รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Preawpakth เช็คอินมาแล้วค่ะ
เช้าวันอาทิตย์แบบนี้เรามาเช็คเรื่องกิน อินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวกับ Preawpakth เช็คอิน
เอา
อ้าว เอ้ย
แล้ววันนี้นะคะออนก็จะขอมาร่วมเช็คอินด้วยคนค่ะ
เออ โอ้โห
ต้องบอกว่าปกติแล้วจะเห็นน้องออนนะคะในช่วงฟออเช็คอินค่ะแต่ว่าวันนี้น้องออนจะมาเช็คอินกับเราทั้งวันเลย
ตกใจ ครับ โอ้อย่างงี้อาทิตย์นี้ก็เหมือนเป็นอาทิตย์รวมญาติเลยนะครับเพราะว่าเราสามสี่พี่น้องเนี่ยก็จะ
ใช่
<laughs> ทำไมอ่ะสามสี่พี่น้องจะได้มามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งปกติน้องออนนี่จะเห็นแค่ในช่วงก่อนเช็คอิน
ค่ะ
ใช
ไงวันนี้
่
ใช่
เราเจอตัวจริงต้องบอกเลยคำเดียวว่าน่ารักอ่ะ เอ
นี่ต้องบอกว่าน่ารักที่น่ารักมาก
อ เออใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะเพราะเราจะมาเช็คอินกันนะคะที่ย่านรามคำแหงเนี่ยแหละค่ะย่านนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นย่านที่คึกคักมากๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่ามีทั้งคนทำงานนะคะนิสิตนักศึกษาโหเพียบเลยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราค่ะน้องออน
ใช่แล้ววัยมหาลัยแบบนี้นะคะเพราะตรงนี้เนี่ยมีมหาวิทยาลัยถึงสองแห่งด้วยกันมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะที่เก่าแก่มากๆแล้วก็
ครับ
เอ แบค ค่ะ
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปเช็คอินในมหาลัยกันเลยครับ
ได้
โอ้ย
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอ้ย โอ้ยแต่ว่า
ก่อน
อะไร
เช็คอินมหาลัยอะไรเรามากินอาหารไม่ใช่หรอ
เออ อ๋อหมายถึงว่าย่านย่านแถวแถวมหาลัยเอเอแบกอะไรรามคำแหงอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยออนหิวแล้วพี่ๆสองคนจะพาออนไปไหนก็ได้เพราะว่าเนี่ยออนนะคะเตรียมล้างท้องพุงไส้ตับไตม้ามกระเพาะนะคะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะเป็นร้าน
ค่ะ
ครับ
แบบอร่อยริมทางชิวๆง่ายๆโอเคไหม
โอเคมากเลยถ้าพร้อมเนี่ยไปเลยได้ไม่หิวแล้วเนี่ย
มื้อนี้ต่อเลี้ยง
เย้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้เหรอ
ของพี่จอนคนเดียวเลยนี่ก็ได้กันหมดแล้วอ่ะ
ทานก่อนเลยทานก่อนเลยเออ
เออ เหรอโอ้ยเกรงใจอ่ะ
เออ
อ่ะร้านนี้เป็น
อู้
โอ้โหเอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
คือแบบว่ามาช้าเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวพิเศษสำหรับคนพิเศษไง
น้องออนทำอะไร
นี่ออนมีน่องเดียวนี่ก็น่องเดียวนี่มี
น่องเดียวอ่ะ
อันนี้คือมีทุกอย่างเลยแต่ว่าต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะร้านที่เราสามคนพาคุณผู้ชมมานะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซุปเปอร์ตุ๋นต้องบอกว่าดังมากๆนะคะเปิดมาแล้วยี่สิบปีค่ะ
อ่าครับผม อืม ใช่ครับเรียกได้ว่าคนแถวนี้นะครับถ้าเป็นย่านรามคำแหงเนี่ยรู้จักทุกคน
ค่ะ
ว่าจะกินอะไร
ปกติแล้วที่ออนเห็นเนี่ยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาแบบว่าเนื้อไก่
ครับ อืม
ใช
ฉีกๆฝอ่ยๆแต่ว่าร้านนี้มาแบบชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากจริงๆนี่นี่นี่
อืม
ดูดิ
โอ้โหเนี่ยครับ
คือเราต้องบอกว่าดูจากของจอเห็นปะคือมีหมดเลยนะ
ดูน่อง
มีแบบตีนไก่ มีปีกมีน่องคือทุกสิ่งอย่างอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วคือเขาจะใช้เวลาแบบว่าในการคำนวณอย่างดีนะคะ
อืม
อย่างพวกตุ๋นต่างๆเนี่ยเขาจะใส่พวกเครื่องยาจีนลงไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วจะคำนวณว่าเออหม้อขนาดนี้เนี่ยต้องแบบว่าตุ๋นนานแค่ไหนเพื่อที่จะให้ไก่มันเปื่อยนุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม ที่สำคัญน้ำซุปเขานี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เขาจะใช้น้ำซุปต้มไก่เนี่ยแหละครับที่เคี่ยวเคี่ยวมาผสมกับน้ำซุปใสครับรสชาติก็เลยมีความหวานอยู่ด้วยนะ
อืม แต่ว่าของออนเด็ดกว่านี่เลยค่ะมาระเนี่ยนะคะที่เขาใส่
ทำไมอ่ะ
อืม
ลงไปจะต้องเป็นมะระชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะใส่ลง
อืม
อืม
ไปนะคะแล้วก็ตุ๋นไว้ค่ะให้มันเข้าซึมกับยาจีนดังนั้นเนี่ยมะระก็จะไม่มีความขมก็จะเหลือไว้แต่ความหวานนั่นเองความอร่อยค่ะนี่เลย
น่องเขาเหมือนคัดมาจากไก่นักวิ่งเลยครับ
ทำไมคะ
น่องใหญ่มากโตมาก
โอ้โห เนื้อแน่นอย่างเงี้ยเนอะ
ไก่ตัวนี้ต้องวิ่งเยอะแน่ๆ
ในฐานะน้องใหม่นะคะต้องดูแลอย่างเต็มที่ค่ะทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแบบนี้นะดื่มน้ำสะอาดสะอาดจะได้สดชื
ขอ่บคุณมากค่ะพี่จอยนี่
น
ถามน้องใหม่ของเราดีกว่าครับน้องออน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาราซุปเปอร์ตุ๋น ในวันนี้ที่ทานไปเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดมากๆนะคะซุปเปอร์จริงๆไม่คิดว่าจะได้ไก่ชิ้นใหญ่
อืม
เยอะอืม
ขนาดนี้แล้วก็น้ำรู้สึกว่ามันปกติน้ำใสกว่านี้อันนี้คือน้ำมันเข้ากับยาจีนกับไก่ได้ดีมากอร่อยมาก
ค่ะ
ใช่เป็นน้ำเป็นน้ำไก่ตุ๋นด้วยนะผสมน้ำใสสุดยอดมากคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับถ้าอยากจะมาทานที่นี่ครับง่ายมากเลยครับจากเส้นรามคำแหงนะครับมองหาป้ายครับซอยรามคำแหง
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเก้าทับหนึ่งเข้ามานิดเดียวเองครับอยู่ซ้ายมือเจอเลย
แต่ว่าออนเดี๋ยวเพิ่งอิ่มนะคะเพราะว่าเราต้องทานอีกสองร้านนะ
อ๋อโหยอย่างออนเนี่ยสบายมากอยู่แล้วค่ะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเรื่องกินเนี่ยออนไม่เป็นรองใครนะคะ
โอเค
ว่าแต่ว่าต้องถามพี่เต๋อกับพี่จอยมากกว่าว่าไหวหรือเปล่า
โอ้ยสบายอยู่แล้ว
โอ้โห ไหวอยู่แล้วเบเบ้ไหวไหว
ช่วงหน้าไปอินเทรนด์กันในร้านอาหารบรรยากาศบ้านในสวนและจิบกาแฟที่การันตีด้วยรางวัลเหรียญทองพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ